สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะมาสู่ร้าน Best Beef เลยนะคะใครที่เป็นคอสายเนื้อนะคะวันนี้นะคะเรานำเสนอร้าน Best Beef เรานำเข้านะคะเนื้อมาจากออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่นเราตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่เนมฮะ
โอ้ตอนนี้เราอยู่ถนนสุขุมวิทเลยนะคะรถไฟฟ้าเนี่ย บี ที เอส ลงอ่อนนุชนะครับมาถึงประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อย เมตรถึงเลยนะง่ายๆเลยเยื้องๆซอยอ่อนนุชนะฮะที่นี่อยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบแปดทับสองครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะร้านบุฟเฟ่ที่ต้องบอกว่าสุดยอดแถวสุขุมวิทเลยใครที่เป็นคอสายเนื้อนะคะ
ปิ้งย่างสายเนื้อต้องมาเลย
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานเลยไปเลย
ไปเลย สวัสดีค่ะ ข่าวมา
ใช่
จริงเราอยู่แค่นี้เอง
ใช่
มันไม่ได้เห็นมันง่ายหรอก curve มันสูง curve มันสูง
ชีสค่ะ ค่ะ
โอ้โหร้อนนะอาจารย์อาจารย์นั่นแหละ โอ้โหแน่นอนค่ะโอ้โหตายแล้วเดือดมากนะคะ
โอ้ น่าทานมากพี่เนมค่ะ
ชาบู
ว้าว
acting การแสดงปะคะ
ไม่ค่ะน่าทานจริง
ไม่นะคะ อันนี้เป็นเป็นหม่าล่ากับเป็นซุปเนื้อที่นี่เนื้อเด็ดก็ต้องเป็นซุปเนื้อเลยนะคะตรงประเด็นเลย
อ่า อ่า ได้เลยอ่ะมาดูเมนูของโนอาบ้างนี่เลยฮะใครที่ชื่นชอบนะคะ
นะคะ
เนื้อย่างนะคะนี่เลยบาร์บีคิวอาจจะสาธิตดูเลย ว้าว น่าทานไหมล่ะน่าทานไหมคะใครที่เป็นแฟนคลับคอเนื้อทั้งหลายนี่เลยนำเสนอนะคะ Best Beef สุดยอดมากนะคะนี่เลย
ถูกไหม
นี่ค่ะคุณ เนื้อเน้นๆนะคะน่าทานมากคุณเนมคะ
โหน่ากินมากเลย
ต้องบอกว่านี้เลยค่ะสุดยอด
เป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียเลยค่ะนำเข้าโดยตรงเลยนะคะ
ถูกต้อง
โอเคค่ะ
นี่เลย
เล่นหมดจานเลยนะคะคุณ
นี่เลยค่ะเมนูเด็ดต้องนี้เลยค่ะเนื้อวากิวจากออสเตรเลียนะคะของร้าน Best Beef นั่นเองค่ะ
สำหรับชาบูเตานี้นะคะอันนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียเช่นกันนะคะแต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบย่าง
อืม ค่ะ
นะคะไม่ชอบย่างก็ มาเป็นแบบชาบูเลยนะคะชาบู
เสือร้องไห้นี่เลยนะคะ
ชาบูนะคะไม่ได้จิ้มจุ่มนะคะ
นี่เป็นเสือร้องไห้ใช่ไหมเป็นเนื้อเสือร้องไห้ว้าวน่าทานมาก
ใช่เป็นเสือร้องไห้ออสเตรเลียเลยนะคะ
นะคะ อ่ะเราจะย่างไปคุยไปคุณผู้ชมนะคะนี่เลย ใครที่ชื่นชอบนะคะในเรื่องในเรื่องของเนื้อนะคะนำเสนอนี่เลยร้าน Best Beef นะคะ ความสดอร่อยนะคะต้องยกร้านให้ร้าน Best Beef เลยตอนนี้เรามีอยู่ที่หลายสาขานะคุณผู้ชมสามารถ search เข้าไปดูได้นะคะทางเน็ตได้เลย
อุ๊ยตายเสือร้องไห้
ว้าวสุดยอดมาก
โอ้ยสุดมาก สวัสดีครับ นะ เอามา
ใช่
จริงมันเป็นอย่างนี้เอง
ใช่
มันไม่มันง่ายหรอก curve มันสูง curve มันสูง
พีชค่ะ ค่ะ
โอปอนะอาจารย์อาจารย์นั่นแหละ